ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ของคุณนะคะ ได้ไพ่ The Magician นะคะผู้วิเศษไพ่ผู้วิเศษ ไพ่ใบนี้ดีนะ เป็นไพ่ดาวพุธดาวพูด พูดดีได้ตังค์พูดดีสิ่งดีๆมาพูดดีสำเร็จ นะพูดดีสำเร็จ นะคะ แต่ถ้าพูดไม่ดีก็เรื่องก็มาหาตัวเหมือนกัน นะมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะเอาด้านดี นะเจรจาอะไรก็ขอให้สำเร็จนะดาวพุธดาวพูด นะคะ พุธกลางคืนให้พิมพ์คำว่าสำเร็จค่ะสัปดาห์นี้นะ เจรจาสำเร็จสำเร็จทุกเรื่อง นะคะอวยพรให้กับตัวเองหน่อย นะคะ ไพ่ใบต่อไปของคนพุธกลางคืน ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ นะคะท่านใดที่ตกงานหรือว่างงานมีเกณฑ์จะได้งาน นะคะ เจ้านายอาจจะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้นะคะนี่ตำแหน่งเจ้านายได้ไพ่ราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าตกตำแหน่งเจ้านายหมายความว่าเจ้านายคุณเป็นคนขยันนะ แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนขยันด้วยนะโอเคเลย นะเขาจะสนับสนุนคุณเรื่องงานนี่แหละนะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานชิ้นใหญ่ๆนะเจ้านายจะมอบหมายงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญให้กับคุณนะคะ โอเค ความรักนะได้ไพ่ The Moon นะได้ไพ่ The Moon คนรักของคุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ นะหรือบางทีทะเลาะกันเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆนะมาว่ากันมาทะเลาะกัน นะหรือบางคนก็ คิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงเรื่องเดิมๆบางคนมีแฟนปัจจุบันอยู่แล้วแอบคิดถึงแฟนเก่าก็มีนะไม่เอานะไม่ดี อ่ะตำแหน่งบริวารได้ไพ่อัศวินไม้เท้า นะแล้วมีไพ่ Devil มา อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะไพ่ Devil มานี่หมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้คุณมีความลับอะไร อย่าไปบอกคนอื่นเก็บไว้กับตัวคุณเอง นะคะเดี๋ยวก็เอาเรื่องคุณไปพูด นะคะ บางทีเราคุยกับนาย A นะคะนาย B นาง C เอาเรื่องของคุณเอาไปพูดแต่ไปแปลงสารเป็นเรื่องอื่นนะบางทีคุณจะหงุดหงิดคุณจะอารมณ์เสียเอาเรื่องของคุณไปพูดประมาณนั้นดังนั้นมีความลับอะไรเก็บไว้กับตัว นะเก็บไว้กับตัวเราเองไม่เปิดเผย เนาะ นะคะ บางคนชอบเมาส์ <laughs> ชอบเมาส์เรื่องชาวบ้าน นะบางทีเมาส์เรื่องตัวเองเนี่ยแหละบางทีเมาส์ไปเมาส์มา มีเรื่องชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะก็ นะสัปดาห์นี้ก็ต้องนะก็ต้องระวังไปนิดนึงมีอะไรที่เป็นความลับ ให้เก็บไว้กับตัวอย่าเพิ่งบอกใคร เนาะมาดูเรื่องงาน งานสัปดาห์นี้คนว่างานจะได้งานนะโดดเด่นมากคนจะได้งานนะคะ งานติดต่องานเจรจางานสื่อสารงานประชาสัมพันธ์งานพูดงานออนไลน์ งานขาย สัปดาห์นี้คนพุธกลางวันคนพุธกลางคืนโดดเด่น นะโดดเด่น นะเด่นมากโดยเฉพาะงานขาย นะคนพุธกลางคืนเนี่ยนะไปเจรจาไปต่อไปพูดไปคุยไปขายไปอะไรเนี่ยนะไพ่ The Magician มาเนี่ยสำเร็จ นะสำเร็จขอให้สำเร็จ โปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆขอให้เจรจาได้สำเร็จ ไปพูดทวงเงินกับใครก็ขอให้ นะก็ขอให้ได้ นะคะแต่นิดนึงมันมีไพ่ Devil มาอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้คำพูดรุนแรง พูดทวงกันเบาๆนะ ทวงกันดีๆคุยกันเบาๆนะคะมันก็มีโอกาสที่จะได้ นะแต่บาง คนเนาะลูกหนี้บางคนก็ <laughs> นะบางคนมีตังนะแต่ไม่จ่ายบางคนเจอแบบพวกเหนียวหนี้มันก็มีเหมือนกันนะดังนั้นนะให้จำไว้เลยนะคะเวลาคุณจะช่วยเหลือใคร ถ้าเวลาคุณจะช่วยเหลือใคร ให้คิดนิดนึง ถ้าเขารักษาเครดิต นะคะถ้าเขารักษาเครดิตเขาใช้คืนเราตรง หรือถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาบอกเรา เขาไม่หนีหายเขารับโทรศัพท์ นั่นแหละ ช่วยเหลือกันได้แต่ถ้าหากว่า ช่วยแล้วโทรไปแล้วจ่ายก็ไม่ตรง โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์ หนีหายอะไรประมาณนั้น คนแบบนี้ ก็พิจารณาแล้วกันนะคะ ถ้าเขามาขอความช่วยเหลืออีกครั้งเนี่ยคุณจะช่วยเขาไหม อยู่ที่คุณพิจารณาแล้วกัน อาจารย์ไม่ตัดสินให้ว่าจะช่วยไม่ช่วย <laughs> นะคะ อ่ะ เรื่องการงานสำหรับ คนค้าคนขาย คนค้าคนขายสัปดาห์นี้ ลูกค้าใช้ได้เลยนะลูกค้าดี ค้าขายดีกำไรดีใช้ได้ นะคะคุณกำลัง คิดมีแนวคิดหรือมีการวางแผนนะหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านกำลังวางแผนที่จะ อาจจะหาสินค้าใหม่มาลงหรือเปิดตัวสินค้าใหม่หรือหาช่องทางใหม่ๆหรือถ้าคุณมีช่องทางในการขยับขยายอยู่แล้วขอให้คุณขยันเพิ่มขึ้น นะให้คุณขยันเพิ่มขึ้น ถ้าคุณขยันเพิ่มขึ้นคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณมีลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามานะคะ สำหรับคนค้าคนขายคนขายเงินสดคนขายรับเงินสด นะรับเงินสดรับเงินโอนรับเงินสแกนสัปดาห์นี้ต้องระวัง นะอาจารย์เตือนนะสัปดาห์นี้ต้องระวัง บางทีสแกนแล้วไม่ยอมกดจ่าย ดูให้ดีนะต้องดูให้ดีหรือถ้ารับเป็นเงินแบงก์เงินสดดูด้วยนะคะระวังเจอ แบงก์ปลอม นะแบงก์ปลอมเงินปลอมให้ระวังไว้ด้วย นะคะ นะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ให้ระวังการมีเรื่องมีราวกับร้านข้างๆหรือคู่แข่ง นะคะในสัปดาห์นี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปค่ะในด้านของ การเงิน นะการเงินในช่วงนี้รายจ่ายนะควบคุมดีๆ นะคะรายจ่ายที่จำเป็นโอเคอะไรที่จำเป็นต้องจ่ายก็คือจ่ายเนาะ นะอาจจะเป็นการทยอยจ่ายก็ได้ นะคะบางทีนะถ้าเราจ่ายหมด เดี๋ยวเงินไม่ถึงปลายเดือน นะถ้าเราจ่ายหมดบางทีเงินไม่ถึงปลายเดือน นะดังนั้นถ้าเราจำเป็นจริงๆพยายามเจรจากับเจ้าหนี้ดีๆพูดกับเขาดีๆ นะว่าเดือนนี้ขอแบ่งจ่ายได้ไหมขอทยอยจ่ายได้ไหม นะคะอย่าไปใช้อารมณ์เดี๋ยวจะทะเลาะกันเดี๋ยวจะตีกันนะคะ นะหรือถ้าใครเป็นเจ้าหนี้ นะเวลาคุณไปทวงหนี้ นะก็กับลูกหนี้นะบางทีก็ต้องระวังไว้นิดนึง นะบางทีเราไปทวงเขาบ่อยๆบางทีอยู่มีเรื่องมีราวกัน นะคะบางทีถึงขึ้นลงขึ้นศาลถึงตำรวจนะบางทีนะคะ นะ ต่อไปค่ะ สัปดาห์นี้ นะคะถ้าจะช่วยเหลือใครเรื่องเงินทองต้องคิดเยอะๆหน่อย นะคะ ถ้าให้ใครยืมเงินอาจจะได้คืนยากนะ <laughs> สัปดาห์นี้นะอาจจะได้คืนยากต้องคิดเยอะๆนิดหนึ่งนะจะช่วยใครนะอ่ะต่อไปค่ะเจรจาเรื่องเงินมีโอกาสผ่าน ในด้านของความรัก มาดูความรักบ้าง คนมีคู่ ให้สังเกต หน้าตาแฟนสักนิดหนึ่งเขาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องกุ้มใจมีเรื่องกังวลใจอะไรหรือเปล่า นะในกรณีที่คุณไม่ทะเลาะกันนะ คุณก็รักใคร่กันดีนะบางคู่เขาก็รักใคร่กันดีเขาไม่ได้ทะเลาะกันแต่ให้คุณสังเกตหน้าสังเกตสีหน้าแฟนคุณหน่อย ว่าเขามีเรื่องไม่สบายใจอะไรไหมมีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่าบางทีคำแนะนำของคุณน่ะอาจจะช่วยเหลือเขาได้ นะคะอาจจะช่วยเหลือเขาได้แล้วก็เตือนคนรักคุณด้วยว่า อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น เนี่ยเพราะคู่ไพ่คู่นี้มันมา ระวัง นะเตือนเขานะคะอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะเดี๋ยวเรื่องจะมาหา นะคะเดี๋ยวเรื่องจะมาหา แล้วก็ นะคะคู่ไหนที่อยู่ไกลกัน คู่ไหนที่อยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแฟนทำงานต่างจังหวัดแฟนทำงานต่างประเทศหรือแม้คุณก็หรือบางทีตัวคุณเองก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยไปทำงาน ต่างจังหวัดต่างประเทศนะมันก็บางทีก็สลับกันนะบางทีเราก็ไม่ได้อยู่บางทีเขาไม่ได้อยู่ไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจ นะความไว้เนื้อเชื่อใจ การให้เกียรติซึ่งกันและกันสำคัญที่สุด ถ้าเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจหรือมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันเรื่องมือที่สามมันจะไม่เกิด จะไม่เกิด นะ นะคะ โอเคต่อไปค่ะสำหรับคนโสด นะสำหรับคนโสดคนที่คุณกำลังคุย เขาอาจจะมีอะไรแล้วบอกคุณไม่หมด นะคะ อาจจะบอกคุณไม่หมด นะมีลับลมคมใน บางทีบอกว่าเราบอกกับเราว่าโสด บางทีโสดไม่จริง นะบางทีโสดไม่จริง บอกว่าเราว่าโสดไม่มีใคร นั่นแหละ แต่คุยกันได้เป็นบางเวลา นะคะให้ระวังไว้นิดหนึ่งอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วหรือมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเจอคนที่ไม่จริงใจนะช่วงนี้นะต้องระวังหน่อยนะคนพุธกลางคืนนะในเรื่องของความรัก นะคะต่อไปค่ะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของคน พุธกลางคืนนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับช่องปาก ปากเจ็บปากอักเสบร้อนใน เจ็บเหงือก ปวดฟัน นะคะบางคนไปถอนฟัน นะคะ นะบางคนก็กล่องเสียงอักเสบเจ็บคอ นะคะหรือหลอดลมอักเสบ อย่างเงี้ย นะอันนี้ก็คือในเรื่องของ สุขภาพที่ต้องระวัง นะคะที่ต้องดูแลไม่ใช่ต้องระวังต้องดูแลเป็นพิเศษ นะคะ เจ็บคอบางทีบางท่านก็ใช้เสียงนะใช้เสียงในการทำงานอย่างเช่นฝ่ายขายอย่างเงี้ย นะหรือไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะคุณจะมีอาการเจ็บคอนะประมาณนั้นนะคะดูแลจิบพวกน้ำอุ่นบ่อยๆนะจิบน้ำอุ่นจิบ น้ำมะนาวอะไรประมาณนั้นนะคะ นะ โอเคหรือท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายใน นะระบบภายในอย่างเช่นปวดท้องนะเป็นเมนมาไม่เป็นปกไม่เขาเรียกอะไรเมนมาไม่ ไม่เขาเรียกอะไรเดี๋ยวมาผิดปกตินะดูสาวๆที่ยังเป็นประจำเดือนอยู่เนี่ยบางทีมาบ้างไม่มาบ้างมามากมาน้อย อะไรเงี้ยต้องให้สังเกตตัวเองนะ นะ บางท่านเนี่ยนะอาจจะมีอาการปวดท้องเมนปวดท้องน้อยนะหรือบางท่านก็เลือดจะไปลมจะมาอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะให้ดูแลตัวเองหน่อยนะคะแต่โดยรวมแล้วก็ยังแข็งแรงดี นะคะโดยรวมก็ยังแข็งแรงดีนะสำหรับคนวันพุธกลางคืนอ่ะต่อไปค่ะในด้านของสุขภาพแล้วหรือเรื่องของการเสริมดวง นะเสริมดวงสัปดาห์เดี๋ยวเอาก่อนถึงเสริมดวงเอาเป็นวันดีก่อนดีกว่านะวันต่างๆวันดีของคนวันพุธกลางคืนถ้าเป็นในเรื่องของงาน นะในเรื่องของงานติดต่องานดีลงานเจรจาหรืออะไรต่างๆนะวันดีของคุณก็จะมีวันที่21 21 22เนาะ21 22 25ดีเรื่องงาน จะเสนอราคา นะจะ ติดต่อโปรเจกต์ใหม่เจรจาเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยแหละนะ3 วันนี้ดี นะคะ ถ้าจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ เพื่อไปขอความช่วยเหลือ ไปปรึกษาไปขอความช่วยเหลือวันดีของคุณก็คือวันที่24 24นะดี นะ ต่อไปค่ะในด้านของ การวันเรื่องเงินเงินทองทองนะวันโชคดี นะเจรจาเรื่องเงินติดต่อเรื่องเงินขอยืมเงิน นะขอความช่วยเหลือหรือจะไม่กระทั่งกู้เงิน นะหรือทวงเงินนะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองแล้วก็ความโชคดีคุณก็จะมี วันที่ เดี๋ยวนะ25 26 27 25 26 27เจรจาเรื่องเงินดี นะคะอ่ะต่อไปค่ะในด้านของการเสริมดวง การเสริมดวงของคนพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ได้ไพ่หมายเลข6กับหมายเลข2ถ้าเป็นไปได้ นะราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์หมายถึงการไหว้พระการสวดมนต์การนั่งสมาธิการแผ่บุญ นะหรือการทำใจร่มๆ นะทำใจร่มๆทำใจสบายๆไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น ไม่ยุ่งเรื่องใคร เรามีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นะคะนั่นแหละ นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมสัปดาห์นี้มันจะวุ่นวาย คนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นอะไรประมาณนั้นขอให้เราทำใจร่มๆนะคะนั่งสมาธิสวดมนต์ไปกลางคืนก็ เอาซะหน่อยสมาธิหน่อยสวดมนต์หน่อยสัก5 นาที10 นาทีเนี่ยเป็นการเสริมดวงให้กับเรา นะคะสื่อของคุณมาจากอายุคนรัก นี่อายุคนรัก คนที่คุณรักนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแฟนหรือเป็นสามีหรือภรรยาเท่านั้นนะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เป็นคุณลูกก็ได้ใครก็ได้ที่คุณรักมากที่สุดเป็นสื่อให้กับคุณในสัปดาห์นี้ ส่วนเลขหน้าไพ่ประจำสัปดาห์ของคนพุธกลางคืนคือ62159นะคะ62159เป็นเลขหน้าไพ่ประจำสัปดาห์ของคนพุธกลางคืนสัปดาห์นี้โชคดีค่ะ